มาดูเรื่องตลกของมหาอำนาจ ที่วันนี้พยายามจะเป็นมหาอำนาจอีกประเทศหนึ่ง คือเกาหลีเหนือ ที่เกาหลีเหนือนี้เราเจอปัญหามาเหมือนกัน นะครับ ว่า ประชาชนยากจนอันนี้เราเห็นเลย เราเห็น แต่ว่าเกาหลีเหนือก็ทุ่มทุนในการสร้างขีปนาวุธสร้างนิวเคลียร์โดย ผมเคยไปมานี่นะครับเขาถือว่าเขาอยู่ในภาวะสงครามที่ต้องเผชิญหน้ากับเกาหลีใต้ และเผชิญหน้ากับ กองฐานทัพอเมริกาในเกาหลีใต้ ดังนั้นเขาก็พัฒนาอาวุธอยู่ตลอดเวลา ความเป็นเรื่องตลกเรื่องหนึ่ง ผู้หญิงที่ท่านเห็นเด็กๆนั้นนะอายุ10 ขวบนะครับ เป็นลูกสาวท่าน และที่สำคัญก็คือ อายุแค่10 ขวบ ใน concept ของตะวันตกเนี่ย เขาจะถือว่าเด็กคนนี้เนี่ย คือเยาวชนเนี่ย จะให้ไปดูอาวุธไปเล่นอาวุธนี่ไม่ได้นะครับ ในอเมริกาก็ดีในยุโรปก็ดี ก็เขายังวิพากษ์วิจารณ์ว่าอันนี้มันไม่ถูกต้องนะในประเทศไทยพอถึงวันเด็กปั๊บ เอาอาวุธสงครามออกมาเอาปืนออกมา เอารถถังออกมาให้เด็กเล่นกันนี่เดี๋ยวนี้งดแล้วนะ เพราะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมาก ดังนั้นความเข้าใจต่อเด็กเนี่ย เด็กนั้นเหมือนผ้าขาวบริสุทธิ์ เขาควรจะได้พัฒนาการรับรู้ของเขา นะครับเมื่อเขาโตขึ้น แต่จะไปยัดเยียดเรื่องความรุนแรงอะไรให้เขาอาวุธสงครามนี่ ไม่มีใครเขาให้เล่นกัน แต่ที่เกาหลีเหนือนี่เป็นกรณีพิเศษ ลูกสาวของท่านประธานคิมจองอึน คุณคิมพาลูกสาวไปดูขีปนาวุธครับ โอ้โห ไม่ใช่อาวุธสงครามธรรมดานะไปดูขีปนาวุธ ดังนั้นเรื่องนี้ใน concept ของฝรั่ง มันเป็นเรื่องแปลก แต่ก็มีการตีความว่ามันเป็นผลมันมีปัญหาทางการเมือง นั่นคือการจะผลักดันให้เด็กผู้หญิงคนนี้เตรียมเป็นผู้นำ ถ้าเราจะผลักดันให้เด็กอายุ10 ขวบขึ้นเป็นผู้นำในอนาคต แล้วก็ยัดเยียดให้รู้เรื่องราวความรุนแรงต่างๆนี่ ผมว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะในสายตาของตะวันตกนะ แต่สายตาเกาหลีเหนือจะคิดอย่างนั้นไม่รู้ สายตาไทยไม่รู้ผมว่า คนไทยก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องของ ของการไม่เหมาะสม เรามาลองดูข่าวกันครับ นี่เป็นข่าวเรื่องจริงนะที่ผมเล่าให้ท่านฟังในบูมเบิร์ก ข่าวเรื่องนี้เป็นข่าวใหม่นะครับเมื่อวันนี้เป็นเมื่อวันที่17นะครับ17 พฤศจิกายนนี้ เป็นข่าวของบูมเบิร์ก ลูกสาวคิมจองอึน ครบรอบ1 ปีในฐานะ เป็น ดาราโฆษณาชวนเชื่อของประเทศ เขามองอย่างนี้ดูต่อไปนะครับใน Japan Times ครบรอบ1 ปีของลูกสาวคิมจองอึนครบรอบวันเกิดนะฮะ ในฐานะดาราโฆษณาชวนเชื่อของประเทศลงข่าวคล้ายกันเดี๋ยวผมจะให้ข่าวท่านดู Korea Herald เป็นหนังสือของ สำนักข่าวของเกาหลีใต้ คิมยกย่องลูกสาวเป็นทายาท ที่เห็นได้อย่างชัดเจนจากการโฆษณาชวนเชื่อนี้ CBS ทำไมลูกสาวผู้นำเกาหลีเหนือคิมจองอึน ถึงกลายมาเป็นจุดศูนย์กลางในแนวหน้า สำนักข่าว AP ท่านจะเห็นนะครับ รูป ลูกสาวกับคิมจองอึนนี่จะคู่กันอย่างนี้ ผู้นำเกาหลีเหนือคิม นำบุตรสาวไปเยี่ยมหน่วยทหาร ใน NBC คิมจองอึนเผยโฉมลูกสาวให้โลกได้เห็นในการทดสอบ ยิงขีปนาวุธครั้งสุดท้ายพาลูกไปดู ทดลองยิงขีปนาวุธด้วย แต่ข่าวของ Straits Times สิงคโปร์นี่พิเศษหน่อยครับ นอกจากพาลูกไปดูแล้วนี่ ลงรายละเอียดว่าชุดลูกสาว10 ขวบที่ใส่นี่ เป็นชุดของแบรนด์เนมคริสเตียนดีออร์ Straits Times บอกลูกสาวคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ ถูกสายตา จับจ้องว่าสวมใส่ชุดแจ็คเก็ตของคริสเตียนดีออร์ ราคา 2,500 ดอลลาร์หรือประมาณ 90,000 บาท นะครับ อันนี้เป็น ก็เกือบแสนนะครับในขณะที่คนสวมแดง ยังยากจนอยู่ นะครับ นี่เป็นข่าว ที่ลงหนังสือพิมพ์ นะมาดูยูโรนิว คิมจองอึนพาลูกสาวอายุ10 ขวบไปดูพิธีสวนสนามขีปนาวุธ ของเกาหลีเหนือ ABC ภาพครอบครัวของคิมจองอึน จุดประเด็นเกี่ยวกับแผนการสืบทอด ทายาททางการเมือง แต่จะเป็นการเตือนไปถึงบรรดาชนชั้นนำของเกาหลีเหนือด้วยหรือไม่ ดังนั้นภาพวันนี้มันจะมีสองมุมมอง มุมมองที่หนึ่ง เป็นเยาวชนอายุ10 ปี แต่ ถูกยัดเยียด ให้ไป สัมผัส รู้จักกับขีปนาวุธที่ร้ายแรงที่สุด นะครับ อีกมุมมองหนึ่งก็คือ มองว่าเป็นการโปรโมท ให้เธอเนี่ย เตรียมเป็นผู้นำต่อจากพ่อ โอ้ผมว่าถ้าต่อจากพ่อนี่ก็ยัง อีกนานนะครับจากอายุ10 ปีนี่ อย่างน้อยก็20ก็ยังไม่พ่อยัง ไม่ตายนี่ก็ต้องเป็นต่อไป พ่อก็เป็นต่อไปนี่ก็อย่างน้อยอีก10 ปี20 ปี ถ้าจะมองในมุมมองว่าเป็นการฝึกให้เป็นผู้นำ ก็เรียกว่า รับบทหนักเด็กๆรับบทหนัก แต่เรื่องอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะว่าเขาอยู่ในระบบรวมศูนย์อำนาจ ดังนั้น การจะเป็นบุคคลผู้นำต่อไปเนี่ยเป็นทายาทคล้ายๆระบบกษัตริย์เลย พูดอย่างนี้แล้วท่านก็คงจะนึกได้นะครับว่าในบ้านเรานั้น ก็คล้ายๆกันโปรโมท แต่เรายังไม่เห็นท่านทีปังกร ที่ใครก็เก่งว่าท่านเนี่ยจะเป็นรัชทายาท ก็คงจะเก่งไม่ผิด แต่ก็ยังไม่แน่นอนเนี่ยแต่แนวโน้มเป็นเช่นนั้นเนี่ย เราก็เห็นการโปรโมทท่านทีปังกรขึ้นมา อย่างน้อยที่สุดผู้บัญชาการเหล่าทัพราชองครักษ์ที่สำคัญ เป็นราชองครักษ์ที่ได้รับการโปรดปรานจะต้องติดเหรียญทีปังกรถูกไหมครับ เหรียญทีปังกรนั้นเนี่ย ก็สะท้อนให้เห็นว่า บทบาทของท่านทีปังกร ที่จะขึ้นสู่เป็นประมุขใหม่ ต่อจากในหลวงรัชกาลที่10เนี่ย มันส่งสัญญาณแล้ว แต่ยังไม่เห็นท่าน ในหลวงรัชกาลที่10พา พระราชโอรส ไปดูขีปนาวุธไปทดสอบอาวุธสักทีนะยังนะนี่ท่านยังอายุไม่ถึง20นะ แต่ว่าเกาหลีเหนือนี่นำหน้าไปแล้ว คิมจองอึนพาลูกสาวด้วยครับเป็นผู้หญิงด้วยอายุ10 ขวบไปดูการปล่อยขีปนาวุธดูการสวนสนาม ทางอาวุธ เรื่องนี้ BBC เขาก็ลงข่าวนะBBC นี่ดีอย่างบางทีเป็นภาษาไทยเลย เกาหลีเหนือลูกสาวคิมจองอึนฉายแววเป็นทายาทสืบทอดตำแหน่งโสมแดง เด็กคนนี้ชื่อคิมจูแอ เป็นบุตรสาวคนที่สอง ของคิม แต่ว่าคนที่หนึ่งไปไหนไม่รู้ ก็เหมือนกับคิมจอง อินเนี่ยมีลูกชายสองคน พี่ชายคนหนึ่ง และก็คิมจองอึนนี่เป็นน้องชายอยู่ที่ในเวลานั้นอยู่ที่เรียนอยู่ที่สวิต แล้วเอาน้องชายคนที่สองขึ้นมาเป็นผู้นำต่อ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าลูกคนโตนั้นไม่เป็นเรื่องเป็นราว แต่อันนี้เขาไม่ได้บอกนะ เขาบอกเป็นลูกสาวคนที่สอง ดังนั้นเรื่องความลึกลับ ของผู้นำในโลก เผด็จการเนี่ย ก็ถือเป็นเรื่องปกติที่ห้ามรู้ ผมก็ไม่รู้นักข่าวก็ไม่ได้บอก เด็กหญิงผู้นี้ชื่อคิมจูแอเป็นบุตรคนที่สองของคิมจองอึน คาดว่าเธอมีอายุ10 ขวบและนับเป็นครั้งที่5แล้วที่เธอปรากฏตัวในงานพิธีสำคัญในรอบ3 เดือนที่ผ่านมา และนี่ครับเป็นคำบรรยายจาก BBC บอกว่า บุคลิกและการแต่งกายของเธอในครั้งนั้นยังดูเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาทำให้ผู้เห็นต่าง เชื่อว่าอาจจะไม่ใช่เป็นการเปิดตัวผู้นำสูงสุด นะครับคนต่อไปของเกาหลีเหนือแต่เป็นเพียงแค่การเผยภาพลักษณ์ พ่อที่แสนดีของคิมจองอึน หรืออาจเป็นการสื่อสารกับโลก ว่าเขาและครอบครัว ยังคงจะครองอำนาจไปอีกนาน นะครับ นี่เรียกว่า เขาจับตา ความเป็นผู้นำ และมีอยู่ภาพหนึ่งในการกินอาหาร ปรากฏว่านายพลสำคัญสำคัญดูจากเหรียญก็รู้นะครับยืนประกบหลัง แล้วพ่อกับแม่นั่งซ้ายขวา ลูกสาวคนนี้นั่งตรงกลางเขาบอกว่า มี ผู้คนประหลาดใจเมื่อคิมจองอึนได้รับ คิมจูแอได้รับเกียรติให้นั่งตรงกลาง ระหว่างที่นั่งของพ่อแม่ในงานเลี้ยงบรรดาผู้นำกองทัพ เอาไปโชว์ตัวในงานกองทัพอย่างนี้เป็นต้น และนี่คือข่าวรายละเอียดนะครับของ Japan Times ที่พูดถึง ลูกสาวคนนี้ นะครับในการไปชม ขีปนาวุธ ผมเลยนำภาพนี้มาอธิบายให้ท่านโดยประมาณคร่าวๆเพื่อให้รู้ทิศทาง ของข่าวต่างประเทศจะถือเป็นเรื่องตลกได้ไหม สำหรับต่างประเทศรู้สึกมันเป็นเรื่องตลกไม่ออกนะครับสำหรับเด็กเล็กๆคนหนึ่งจะต้องไปถูกยัดเยียดให้ไปรู้จักขีปนาวุธ เรื่องอาวุธสงครามที่ร้ายแรง แจเป็นไทยบอกว่าการนำลูกสาวในวัยเยาว์ออกมาโชว์ตัวของคิมจองอึน ถือเป็นครั้งแรกที่ได้กระทำแบบนี้ ทั้งนี้ในอดีตบรรดาลูกๆของผู้นำเกาหลีเหนือมักจะเก็บตัวเงียบจนกว่าจะเข้า มาทำงานบริหารกลไกของรัฐเสียก่อน เขาบอกกรณีนี้เป็นพิเศษจริงๆอายุ10 ขวบ แสดงตัวแล้ว เธอถูกเรียกจากสื่อของทางการเกาหลีเหนือว่าลูกสาวที่เคารพ หรือลูกสาวอันเป็นที่รัก และยังไม่เปิดเผยชื่อที่แท้จริง แต่เป็นไปได้ว่าจะชื่อจูเอ ชื่อจริงจะเรียกอะไรไม่รู้เขาเรียกจูแอจูเอนะ จากข้อมูลของสายลับเกาหลีใต้เธอมีอายุ10 ขวบโดยเป็นลูกสาวคนที่สอง จาก3คนที่เกิดจากภรรยาลีโซจู การปรากฏตัวของเธอคือการสืบทอดอำนาจ ในเจเนอเรชันที่4ของตระกูลคิม การอยู่รอดของตระกูลคิมคงหลีกเลี่ยงไม่พ้นจากการผลิตและสะสมอาวุธร้ายแรงเป็นคำกล่าวของซูคิม นักวิเคราะห์ที่เชี่ยวชาญเรื่องเกาหลีเหนือ และการชูลูกสาว ขึ้นมาก็มีข้อดีคือเป็นการสร้างภาพที่อ่อนโยนลดความแข็งก้าว ของคิมจองอึนลงขณะที่ประชาชนเกาหลีเหนือเอง ยังจมปลักอยู่กับความอดอยากยากจนและถูกกดขี่จากระบบเผด็จการที่ล้าหลัง อันนี้ผมเข้าใจว่า น่าจะเป็นข่าวจากเกาหลีใต้นะครับ มีลักษณะโฆษณาโจมตีเกาหลีเหนือด้วย และถ้าคิมไม่ได้เข้ามาดูแลชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนหรือให้เสรีภาพเพิ่มขึ้น ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิด ก็จะไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น เอานะครับนี่คือเรื่องราว ที่เล่าให้ท่านดู นะครับ เขาประเมินว่า คิมจูแอนี้จะขึ้นมาเป็นผู้นำ แต่ก็ยังไม่แน่นอนเพราะอายุเธอน้อยเหลือเกิน ดังนั้นวันนี้ ตลกที่ขำไม่ออกแบบสไตล์ตะวันออก คือเกาหลีเหนือ เรื่องเกาหลีเหนือประชาชนยากจนนี่ อันนี้เป็นที่รู้กันนะยากจนแน่ นะครับ ผมก็เคยไป แล้ว ตามข้อมูลข่าวสารแม้เกาหลีเหนือจะไม่แถลง แต่ก็ มีข้อมูลเล็ดลอดออกมานะครับ GDP การเติบโต GDP หรือรายได้ เฉลี่ยต่อหัวของคนเกาหลีเหนือนี่ต่ำ ดังนั้น นี่คือปัญหาของการเป็นผู้นำหรือเป็น มหาอำนาจนั้นถ้าประชาชนจะยากจนเนี่ยมันจะใช่เหรอท่านลองพิจารณาดูนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ